สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่วัด สะพานสามนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่ เราจะไปต่อที่ไหนนะครับ
อ่า อิหยัง
ภูทับเบิก
ภูทับเบิก
อ๋อเราจะไปถ่าย
เราจะไปไทยซิ่ง
ถ่ายสิงเพลงน้องธิดาลาวนะครับเบิร์ดจกโลกฝ่าครับ ได้จีภาพพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งกันนี่ชึบนี่ อันนี้เบิ่งสร้างน้ำดาวสอง เดี๋ยวไปตามหาธิดาลาวกันว่าธิดาลาวไปไหนนะคะ นี่ละสีแมนอยู่จอกนี่ คุณคุณอยู่เกือบ
ได้นั่นบ่เกิบแล้ว
เนี่ยเกือบแล้วคุณคุณนี่
เกิบมันยอม
ใส่เนาะเห็นแบบแบบมาทางนี้ละ โอ้ยพี่แหละ ธิดาลาวแวะมากราบหลวงตานะครับที่วัด สะพานสามหลอดทองสร้างไงนะครับตอนนี้ อาจจะได้เดินทางต่อกันไปที่เขาค้อนะครับเพื่อไปถ่ายซิง เพลงของธิดาลาวนะครับ
นี่ในท้องสร้างนี่ก็มีแต่มีแต่พระเลย เนี่ยรอดท้องสร้างจะดูนะมากนี่นี่เป็น สีไหตัวนั้นก็สีไหแล้วก็เป็นองค์อีกต่างหากเยอะแยะ
อื ม
อาจารย์เอาใส่
โอ้
ไปตัวอะไร ตัวเล็กๆที่ร้องเพลง
สวัสดีค่ะ
ที่ดาเรา
สวัสดีค่ะ
โอ้สมเด็จพระนเรศวรนั่น
สวัสดีค่ะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเด่น
เป็นหยังก็ได้เอิ้นมาวัดสะพานสามครับ โอ้สะพานนี่มันหมายถึงสะพานข้ามทางรถไฟ สะพานหนึ่งสะพานสองสองสาม ไอ้สะพานมันเป็นแค่
อันนี้วิหารหลวงปู่ทวดนะครับ สาธุ
มันก็เลยตั้งชื่อมันก็สมัยโบราณเลย
อันนี้จะเป็นวิหารหลวงปู่โตนะครับ พระจันตุสาธุ
อาจารย์เพิ่นชอบเป็นคนบ่มักพญานาคโอ้ มักใช้สร้าง นี่แหละมาแรกๆอาตมาก็มา สร้าง ขั้วเป็นต่อขั้วจนแล้วก็มาเฮ็ดเมรุ เฮ็ดเมรุแล้วก็มาเฮ็ดสร้าง
วัดสะพานสามนะครับที่พิษณุโลกนะครับพี่น้องครับ มีช้าง นี่ครับหลวงตาที่เคยส่งขนมส่งกล้วยตากแห้งกล้วยอบแห้งให้ธิดาลาวนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ นี้เรามาถ่ายซิงเพลงของน้องธิดาลาวนะครับ เตาปู้ลู่สู้ไฟฟ้า เขาคือว่าดีเด้อ เตาปู้ลู่สู้ไฟฟ้าพะนะ แสลงหลวงแสลงหลวงเหรอ ไป อยู่คืองามแต่พี่น้อง ครับหมกยางงาม อืม อันนี้เบื้องหลังการทำงานนะครับ ของพ่อภูและแม่พึ่ง ในการถ่ายซิงเพลงของน้องธิดาลาวนะครับ ผลงานเพลงหยังนั่น ทารุณเบิ่ง นี่คือเบื้องหลังการทำงาน สถานที่แห่งนี้มันจะเป็นป่าสนเหมือน ต้นสนนะครับพี่น้อง โอ้งามอยู่ดิ เนี่ย อืม เบิ่งโลดพี่น้องโอ้โหต้นสนก็สูงสูงฝนก็กำลังตกลิ้นครับช่วงนี้ ระหว่างการเดินทางกลับ มหาสารคามนะครับเราก็ได้แวะถ่ายเก็บงานไปด้วย เพื่อที่จะ ถ่ายซิงเพลง ผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เบิดโจกโลกฟ้านะครับ ผลงานเพลง โจกเบิดโจกโลกฟ้า ถ่ายซิงให้น้องธิดาลาวศรีวิไลนะครับ อยู่ติดกับทางใหญ่นี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมานี่เด้อ คันมันเห็นก็แสดงว่านี่ล่ะ จุดที่น้องธิดาลาวศรีวิไลได้มาถ่ายซิงเพลง เบิดโจกโลกฟ้านะครับ นี่ เตาปูลู่ สู่ไฟป่านี่แหละครับ ฝั่งตรงข้ามเพิ่นก็สิเป็นครัวชมวิว กาแฟกาก้า ห่วยมาสร้างว่าแท้ ครัวชมวิวนะครับเนี่ย ทางนี้ก็จักไปทางใดดอก ผู้บ่าวเขียวก็บ่รู้จักดอก ไม่เคยรู้จัก เพราะว่าไม่เคยมานะครับ เพราะว่ามานำอาจารย์ อาจารย์พามา นี่คือเบื้องหลังการทำงานนะครับ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝน เบิ่งพ่อกับแม่ให้ความทุ่มเทกับลูกสาวคนนี้
อยากให้มาเห็น วัดระฆังญี่ปุ่นนั่งกันเพิ่นแปลงไว้ปานเมืองสวรรค์สวดมนต์ทุกวันพาให้ ใจ พระพุทธศาสนาที่ปฏิบัติเพิ่นมีบารมีพลายถึงเป็นเสียง ปรารถนาให้เจ้าเฝ้ามา
เบื้องหลังการทำงาน ของพ่อภูและแม่ผึ้งนะครับ กับบทเพลง ที่มีชื่อว่าวัดโจกโลกฟ้านะครับ ก็สิได้ผลงานแต่ละเพลงนะครับบ่แม่นเรื่องธรรมดาครับ ความทุ่มเทของพ่อแม่
ไว้ปานเมือง
พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ที่ทุ่มเท
สวดมนต์ทุกวัน
ก็จะได้งานออกมาแต่ละชิ้นนะครับ
เย็นใจ พระพุทธศาสนา ที่ปฏิบัติ มีบารมี เสียงใจใจปรารถนาสิ่งใดที่สมปรารถนา
อืมนะครับ
ฟ้า มาเมตตา ที่มี ใจ เอาน้ำและติด ขอพระ สอนให้ปฏิดีขอเพิ่นเป็นพระดีเปี่ยมด้วยความเมตตา ให้ คนจากใจ เอาเข้ามา ที่วัดระฆังญี่ปุ่น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
สมาธิ ลุก เดินลงมาเลย เดินสวยๆ หนึ่งสองสาม อ่า มาเลย หนึ่งสอง ยืนชมนกชมไม้มองไปทางแม่เจี๊ยบ มองช้าๆ มองขึ้นไปข้างบนต้นไม้ มองลงมา ครับโอเคพอ ร้องเหมือนเราร้องอยู่หน้าเวทีให้เสียงมันออกนะลูก